สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar World Cup Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ predict Argentina and Lionel Messi will be the one to lift the 2022 World Cup นี่อ่านไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายาม เขาบอกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยทำนายว่าอาร์เจนตินาและลิโอเนลเมสซี่จะเป็นแชมป์โลกครับ โดย BCA Research ครับ หน่วยสำรวจข้อมูลชื่อดัง ก็ได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลผลมาคำนวณหาทีมแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์นะครับ โดยบอกว่าอาร์เจนตินาของเมสซี่เนี่ยจะเข้าชิงกับทีมชาติโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโด อะไรมันจะดราม่าขนาดนั้น ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คาดว่าเรอัลเมสซี่จะเผชิญหน้ากันเองในรอบชิงฟุตบอลโลกนะครับ โดยคาดว่าอาร์เจนตินาของเมสซี่จะเอาชนะ โปรตุเกสไปด้วยการยิงจุดโทษ โดยการวิจัยของ BCA นั้นอิงผลของการแข่งขันตามสถิติผู้เล่นจากเกมด้วยนะ EA Sport FIFA รวมถึงตัวอย่างเกมรอบแบ่งกลุ่ม 192 เกม และรอบน็อกเอาท์ 64 รอบที่เล่นระหว่างฟุตบอลโลกในปี 2006 2010 2014 และ 2016 ซึ่งเขาบอกว่ามันค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มาจาก 442 เนาะการวิจัยยังระบุด้วยว่าการยิงจุดโทษในรอบชิงชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินาและโปรตุเกสนั้น เป็นไปได้มากที่สุด เพราะว่าการยิงจุดโทษเนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยชนะจุดโทษมา 4 ครั้งจาก 5 ครั้งในฟุตบอลโลก แต่โปรตุเกสก็น้อยกว่ากันแค่ครั้งเดียว โปรตุเกสนั้นย้อนไปคือปี 2006 คือยิงชนะ 3 ครั้งจาก 5 ครั้ง นะครับ แต่อาร์เจนตินาเนี่ยก็ไม่แพ้มาตั้งแต่ ข่าวโคปาอเมริกาฤดูกาล ที่เพิ่งได้แชมป์มาที่เมสซี่ดีใจกับครั้งนู้นนะฮะ แล้วก็มันมาอีกทีมนึงทีมขวัญใจมหาชนครับอังกฤษ เขาบอกว่าอังกฤษเนี่ยจะชนะรวดใน 3 นัดรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับอิหร่านเจอกับอเมริกาเจอกับเวลส์จากนั้นจะเข้ารอบมาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะเจอกับเซเนกัล เจอกับเซเนกัลเสร็จแล้วเขาก็ชนะนะแล้วก็จะไปเจอเม็กซิโกแล้วก็ชนะอีกแล้วก็จะมาเจอกับโปรตุเกสในรอบรองชนะเลิศแล้วก็บอกว่า อังกฤษเนี่ยจะแพ้โปรตุเกสในรอบนี้ทำให้โปรตุเกสเข้าชิงกับ อาร์เจนตินาของลิโอเนลเมสซี่ แล้วเมสซี่จะได้ชูแชมป์โลกเฮ้ย มันเป็นไปได้ป่ะครับมันเป็นไปได้นะทุกอย่างเป็นไปได้หมดแต่ถามว่านี่จะเป็นฟุตบอลโลกในฝันของแฟนบอลหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แฟนบอลทีมชาติอื่นแน่นอนแฟนบอลเยอรมันแฟนบอลบราซิลแฟนบอลอังกฤษโปรตุเกสเบลเยียมคงไม่หวังอะไรแบบนั้น นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมเมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงจริงคอมพิวเตอร์นี้จะแม่นหรือเปล่านะปัญญาประดิษฐ์นะครับสมองกลคนอัจฉริยะทายมาแล้วว่า เมสซี่ได้แชมป์โลกก็คิดเห็นอย่างไรครับสำหรับเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะได้แชมป์โลกทีมไหนจะไปได้ไกลแค่ไหนเข้ามาพูดมาคุยกันครับกับรายการ Sport Bar Update ของเรานะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ